วันนี้ให้ขู่ วันนี้ให้ขู่ก่อนนะ วันนี้ให้ขู่ไปก่อนนะ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้อ้อน โอเคไหม วันนี้ให้ขู่ก่อน โอเคไหมลูก วันนี้ให้ขู่ก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้อ้อนเนาะ วันนี้เพิ่งเข้าอ่ะ ก็ลืมๆ บ้างอะเนาะ ลืมกันไปบ้าง มีลืมบ้างแหละ รู้ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรักกันก็ได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรักกัน ใช่ไหม กันตู้ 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 หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยกันตู้ อะไรอยู่ ดูดิ หนวดเป็นหนวด